สำหรับพยาบาลฟินแลนด์พี่น้องครับหรือว่าค่ายโตเกียวมิวสิกนะฮะเพิ่งจบลงไปเลยสำหรับการแข่งขันครั้งนี้เวทีชีวิตวสันตัวพี่น้องครับผมเป็นซีซั่นสองแล้วเป็นคอนเสิร์ตไลฟ์สตรีมของค่ายโตเกียวมิวสิกศิลปอกศิลปินหลายผู้หลายคนพี่น้องครับไม่เป็นหลายผู้หลายคนดอกทั้งค่ายเลยและที่สำคัญพี่น้องครับผมงานนี้ได้มาไล่เป็นร่วมกันเป็นหลักล้านเพราะว่าจังสันนะฮะสำหรับคอนเสิร์ตของค่ายโตเกียวมิวสิกโดยเวทีชีวิตครั้งนี้พี่น้องครับพยาบาลฟินแลนด์บอกว่าอย่าด่ามาฉันเด้อจ้าอย่าด่ามาฉันพยาบาลฟินแลนด์บอกว่าจังสี่นะครับโดยการแข่งขันครั้งนี้นะฮะแบ่งศิลปินออกเป็นสี่ทีมพี่น้องครับมีทีม A ทีม B ทีม C และก็ทีม D นั่นเองนะครับแต่ละทีมเก่าศิลปินในในอันค่ายโตเกียวพี่น้องครับแบ่งกันไปทำการแสดงไปทำการแข่งขันกันนี่เอานุ่มจิระแห่งเมืองก้อนกันแล้วกันพี่น้องครับผมสำหรับสี่ทีมที่แข่งขันกันไปนะฮะในค่ายโตเกียวมิวสิกของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ บัตรที่นี่พี่น้องครับผมหลายผู้หลายคนก็ถามมาว่าอ้าวแข่งขันผ่านพ้นไปแล้วใครหนอใครเป็นผู้ชนะทีมใดชนะเนาะนุ่มจิระ เอาบ่บอกหลายอย่าห่างพี่น้องครับให้เมืองคลิปนี้เลยเออ นี่ นั่นก็คือทีมของก้องวายุนั่นเองฮึบเออเอาให้เมืองก้อนให้เมืองก้อนนิดเดียว นี่ เออทีมกองเป็นทีมชนะพี่น้องครับผม ทางหน้าจอทีวี โอเคโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเออนุ่มเจียระให้เมืองแบบต่อเนื่องครับพี่น้องครับผมหลังจากที่บอกไปนะฮะว่ามาลัยเงินล้านของค่ายโตเกียวมิวสิกพี่น้องครับผมต้องบอกว่าเงินล้านอีหลีพี่น้องครับนี่มึงไปพร้อมกันเลยพูดนะ เออบว่าสิเป็นพยาบาลฟินแลนด์ศิลปอกศิลปินในค่ายโตเกียวมิวสิกพี่น้องครับมาไล่หนามาไล่แน่นทุกคนวสันตัวและเพิ่นบอกว่าจังสี่พี่น้องครับนี่เป็นมาไล่ทิพย์ด้วยจ้ามาไล่ของแท้มาไล่ของจริงได้กันสุขุสุคนแบบหนาแน่นเลยพี่น้องครับผมเนาะโอ้ยสะอ่อนและอ่อนซ่อนเพิ่นพี่น้องครับผมสำหรับพยาบาลฟินแลนด์นะฮะและน้องๆศิลปินจากค่ายโตเกียวมิวสิกนั่นเองนะครับสำหรับคอนเสิร์ตที่ผ่านมาครับเวทีชีวิตนั่นเองนะครับหลังจากนั้นพี่น้องครับผมเพิ่นก็มาขอบบุญขอบคุณทีละคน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 เลยโอ้ยมาบอกความพี่น้องครับว่ามาไล่นี่เป็นของผู้ใดมาไล่นั่นเป็นของผู้ใดขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี เด้อที่ฮักกันแพงกันเพิ่นว่าจังสั่นพี่น้องครับผม
สวัสดีครับขอบคุณที่สี่นะครับผมบ้านฮักนะครับผมทุกบ้านเลยวันนี้นะครับผมน้องเบนบ้านอะไรบ้านเบน นี่เลย
พี่นัทเกาหลี
พี่นัทนัทเกาหลีนะครับขอบคุณ
ซีเกมแฟมิลี่
ซีแกรมแฟมิลี่บ้านฮักซีแกรมแฟมิลี่ ขอบคุณ
กำลังใจบอสบิ๊กจากแก๊งแม่ฮัก
กำลังใจพระบิ๊กจากแกงแม่ฮัก
หยี บ้านห้องน้องอาร์ต
บ้านฮักน้องอาร์ตนะครับขอบคุณบ้านฮักน้องอาร์ตด้วยเด้อ
แล้วก็พี่แตงนะครับ
พี่แตงนะครับพี่แตงนะครับ พี่แตงน้องก็ไก่นะครับ
อันนี้บ้านฮักหน้าขอยบอฟินครับผม
แล้วก็ บ้านฮักนะผอยบอฟินนะครับเดี๋ยวไปถ่ายลงให้นะครับรวมมาหลายคนเลย
แม่รัตดาอุดร
แม่รัตดาอุดรขอบคุณครับแม่รัตดาอุดร
พี่สาวแม่ฮักน้องยูริ
พี่สาวบ้านฮัก แม่ฮักน้องยูริขอบพระคุณครับเมื่อแล้วแล้วก็ขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงเจอกัน อี พี สี่สิบเจ็ดนะครับผมกับโตเกียวมิวสิคไลฟ์สตรีมมิ่งนะครับ
กับช่อใหญ่เฮานะครับ ผมช่อใหญ่ ยินดีกับคมชัดลึกอวอร์ดนะครับ ผมไม่ได้ที่หนึ่งแต่น้องเป็นที่หนึ่งในใจของแม่แม่เสมอนะครับ ผมขอบคุณนะครับ ผมขอบคุณแม่ แม่ขวัญระยองนะครับ ผมขอบคุณเด้อครับ เอาเดี๋ยวเอาเชรายการก่อนนะครับ ครับ ครับผมขอบคุณแม่ขวัญระยองนะครับ ผมสำหรับมาลัยทั้งสองงานนะครับ ผมขอบคุณแม่ขวัญระยองหลายๆเด้อครับ อี พี สี่สิบหกที่ชมกันได้นะครับเวทีชีวิตว่าน้องยูรีว่าทีมบีเป็นจังไดแต่ว่ากะขอบคุณสำหรับแชมป์ครับผมขอบคุณครับ
นี่คือเรื่องราวของค่ายโตเกียวมิวสิกนั่นเองนะครับ